แค่นั้นลูก ถ้าเราพอคิดได้เราเข้าใจเรื่องของศาสนาที่สอนนี่เราจะไม่ทะเยอทะยานในทางที่มันผิด ทำบุญกุศลตามหลักคำสอนศาสนาจริงๆไปหาครูบาอาจารย์ที่อยู่ในธรรมในวินัยจริงๆช่วยเราจริงๆไม่ได้ช่วยเราก็ต้องการลาภสักการะต้องการความเด่นความดัง หายากมากแต่ก็พอได้เพราะพอมีอยู่ลูก ไม่ใช่ว่าไปไหนก็บูชาเจ้าของเต็มเป็นตลาดร้านค้ากุมารทองบ้างลักยมบ้าง นางกวักบ้างอะไรไล่กันไป อะไรบ้างเด็กกระสาลินทองอะไรบ้างไล่กันไป ของสิ่งนั้น ก็วางอยู่อย่างนั้นนี่ลูกไม่เห็นว่ามีผลดีอะไรเกิดขึ้นมานี่ ถ้ามันดีแล้วก็มาค้าขายหาอะไรล่ะ ไม่มีใครหรอกที่ไม่ต้องการอยากรวยนะลูก ผู้มีกิเลสอยู่อยากรวยเหมือนกันหมด ยกเว้นผู้ไม่มีกิเลสนั่นเอานั้นเป็นเครื่องวัดเลยนะ เวลาที่ทำการค้าขาย ว่ากุมารทองแต่ว่าพวกลักยมแต่ว่าพวกนั้น สามารถที่จะช่วยได้จ้างมันก็ไม่เอามาขายให้พวกลูกพวกเต้าหรอก มันยิ่งอยากรวยคนเดียวมันอยู่ในวัดวาอารามนั้นหรืออยู่ในร้านค้านั้นนะ ไม่มีใครหรอกที่จะให้คนอื่นรวยกว่า นี่คนมีกิเลสเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน วาระจิตของสัตว์โลกเป็นอย่างนั้น วาระจิตของผู้ไม่มีกิเลสก็คือผู้ไม่ต้องไม่แสวงหาอะไร ไม่ต้องไปพูดถึงอะไรหรอกลูกแม้แต่ความรู้สึกนั้นคิดเพิ่นก็ไม่ได้สนใจว่าเป็นของเพิ่นอยู่แล้วเพิ่นก็ทำเพื่อโลกเพื่อสงสารเพิ่น พระพุทธเจ้าเลยสงสารพวกนั้น พวกเราไม่เข้าใจก็บอกอ๋อบวชมาแล้วก็ไปทำการค้าขาย เอาโน่นเอานี่ออกมาค้ามาขายเพื่อความอยากเด่นอยากดังเพื่อลาภสักการะ โอ้ยถ้ามันพวกนี้ถ้ามันได้ดีจริงๆนะลูกนะหลวงปู่จะทำให้ลูกฟรีๆนี่ใจหลวงปู่นะ ถ้าสิ่งของสิ่งนี้พวกที่เขาทำการเป็นการค้าทุกวันนี้นะพวกพระทำเป็นการค้าทุกวันนี้หรือจอมขมังเวททำเป็นการค้าทุกวันนี้นะ ถ้ามันศักดิ์สิทธิ์ไม่สามารถที่จะทำให้ลูกเต้าทุกคน ที่เป็นมนุษย์เป็นวิญญาณหรือเป็นเทวเทวดานี่ สมพร้อมด้วยความต้องการคือพร้อมหมดต้องการอะไรก็ได้สมปรารถนาในสิ่งนั้นๆหลวงปู่จะทำให้ทุกคน เทวดาก็จะทำให้ด้วยวิญญาณก็จะทำให้ ไม่ได้เกี่ยวกับมนุษย์ด้วย นี่ลูกแต่มันทำไม่ได้ ไม่ใช่ ไม่สามารถเหนือกรรมได้ แต่ก็ไม่ได้ไปบอกว่าเขาไม่มีฤทธิ์ ของทุกสิ่งอย่างมีฤทธิ์ สารีบุตร เพิ่นได้สอน ทำตัวนี้ให้กับกลุ่มของเป็นลูกศิษย์ลูกหาเพิ่น ว่าท่อนไม้ท่อนเดียวนี่ ที่เป็นไม้ผุๆหรืออะไรก็ตามเม็ดหินเม็ดทรายก็ตาม ถ้ามีวิญญาณเข้าไปอยู่สิ่งนั้นก็มีฤทธิ์ ธาตุวิญญาณ ธาตุวิญญาณไปอยู่หรือวิญญาณไปอยู่ก็มีฤทธิ์ คำว่าวิญญาณกับธาตุวิญญาณคนแยกก็เป็นสมมุติคนไม่แยกก็ไม่มีสมมุติ ถึงเรื่องพูดให้หลวงปู่พูดให้ลูกให้เต้าฟังว่าสิ่งของต่างๆที่พวกเราเจ้าบูชาไปนั้นมันเป็นการค้าขาย แต่ก็ไม่ได้บอกว่าสิ่งนั้นไม่มีฤทธิ์ ถ้ามีวิญญาณเข้าไปอยู่อาศัย เม็ดหินเม็ดทรายก็มีฤทธิ์ ท่อนไม้ท่อนเดียวก็มีฤทธิ์มีฤทธิ์ทั้งนั้นแต่ฤทธิ์นั้นก็เฉพาะฤทธิ์เหมือนกับรถ จอดอยู่อย่างนั้น เครื่องจะดีขนาดไหนก็ตามถ้าไม่มีคนขับหรือไม่มีรีโมทสั่ง รถก็จะจอดนิ่งอยู่อย่างนั้น รถก็มีฤทธิ์ในการวิ่งได้ต้องมีผู้บังคับเช่นเดียวกันกับของสิ่งของต่างๆเขาก็ได้แค่นั้นเขาไม่สามารถช่วยเราได้ เวลาเข้าไป เราขับไม่ดีมันก็พลิกคว่ำ แล้วก็พากัน วิบัติด้วยฝูงชนที่อยู่กับรถคันนั้นก็แค่นั้น เครื่องบินก็มีฤทธิ์แห่งเครื่องบิน นกเขาก็มีฤทธิ์สามารถที่จะเหาะเดินฟ้าได้ นกก็มีฤทธิ์ไส้เดือนพวกปลาไหลก็มีฤทธิ์ มันก็ดำดินได้นั่น พวกแย้พวกอะไรมันก็ดำดินได้พวกกบพวกเขียดมันก็มุดไปอยู่ในดินในรูได้ เขาก็มีฤทธิ์ของเขาไม่จำเป็นต้องไปเรียนวิชาดำดิน ไม่ต้องไปเรียนวิชาบินบน เรียนวิชานี่ในหลักคำสอนของศาสนา วิชาที่จะทำให้ตัวเองไม่แก่ไม่เก็บไม่ตาย ไม่พลัดพราก ไม่วุ่นวายนี่เรียนวิชาในศาสนานี่ วิชาที่แท้เที่ยง นอกนั้นไม่เที่ยงทั้งหมดในไตรภพ วิชาในพุทธศาสนาวิชาสอนให้เที่ยงถาวรที่เมืองพระนิพพาน เหนือความสุขในโลกมนุษย์ เหนือความสุขในโลกสวรรค์ เหนือความสุขในรูปประพรหม เป็นความสุขหนึ่งเดียวที่เมืองพระนิพพาน ไม่มีใครเสมอเหมือนและเป็นความสุขที่ไม่มีการที่จะจุติเคลื่อนย้ายไปไหนเที่ยงอยู่อย่างนั้น จึงเรียกว่า ปรมังสุขขังไม่งั้นเพิ่นก็ไม่เรียกว่าปรมังสุขขัง นั่นแหละจึงเรียกตามหลักธรรมหลักวินัยว่าปรมังสุขขังแต่คนไม่อยากไปก็บอกว่าไม่มีความสนุกไม่มีความเพลิดเพลินไม่เหมือนอยู่โลกมนุษย์อยากกลับมาในโลกมนุษย์อีก กลับมาก็มาทุกข์เท่าเก่ามันนั่น แต่ร่ำรวยเป็นเศรษฐีมาเศรษฐีมันก็ทุกข์เท่าเก่ามันก็หาความสุขเป็นหนึ่งเดียวไม่ได้ ไม่ทุกข์เรื่องอื่นมันทุกข์เรื่องไหนลุงทุกข์เรื่องใจใจตอนนั้นเป็นมหาเหตุแห่งการทุกข์ สภาพสิ่งแวดล้อมต่างๆถึงจะมีเงินมีทอง กองท่วมหัวก็ตามลูกแต่มันจะทุกข์มันก็ทุกข์ที่ใจมัน มันก็ไม่ได้สมดังที่ใจปรารถนาหรอก ดังที่คนรวยเห็นไหมเราเห็นอยู่นั่น ผลสุดท้ายก็ต้องตายจากสิ่งของต่างๆไป ทุกข์ไหมล่ะนั่นแหละมันก็ทุกข์ ไม่อยากตายก็ต้องตายไม่อยากแก่ก็ต้องแก่ไม่อยากพลัดพรากก็ต้องพลัดพราก สั่งนี้ต้องการให้ได้สมปรารถนาของตัวเองมันก็ไม่ได้ มันก็ไม่ได้เสมอไปนี่ลูก มันก็มี ของไม่เที่ยงเข้าไปเคลือบอยู่นั่นมันไม่เหมือนเมืองพระนิพพาน ที่ว่าก็รวยก็มียศถาบรรดาศักดิ์จะสั่งการสั่งงานได้เป็นไปไม่ได้ เธอจะไม่ได้หมดทุกอย่าง เว้นไว้แต่กรรมที่เธอสร้างมาเธอได้อย่างนี้เธอจึงได้ เธอไม่สามารถสั่งได้หมดผลสุดท้ายเธอก็ถูกทำลาย ราชาพระมหากษัตริย์ ในสมัยอดีตก็ต้องถูกทำลายโค่นบัลลังก์ลงก็มีเยอะ นี่เราพิจารณาเรื่องนี้นะลูก เศรษฐีกระดุมปีผู้มั่งคั่งถูกโจรปล้น ถูกฆ่าล้างโคตรมีในอดีตจนถึงปัจจุบัน อะไรเป็นของเที่ยงเลยลูก และแสวงหาอะไรเป็นของเที่ยงแสวงหา ในหลักคำสอนศาสนาที่เป็นของเที่ยง สิ่งใดอะไรเป็นของเที่ยงก็พูดให้ฟังเมืองพระนิพพานเป็นของเที่ยง นอกนั้นไม่เที่ยงทั้งหมด เราอยากเกิดอยู่เราอยากเกิดอยู่เที่ยงไหมมันก็ไม่เที่ยงเท่าเก่ามัน อยากเกิดในตระกูลนี้ก็ไม่สามารถไปเกิดได้เพราะกรรม ไม่สามารถที่จะเกิดในตระกูลนั้นได้ ต้องการเกิดในตระกูลนี้แหละตระกูลที่มั่งคั่งเศรษฐีมหาเศรษฐีแต่กรรมไม่สามารถเกิดได้นะลูก บุญไม่มีนี่ กรรมทางด้านฝ่ายดีที่เรียกว่ากุศลไม่มีมันก็เข้าไม่ได้ มันจะดิ่งลงไปในสถานะที่ดีหน่อยก็เข้าสถานะที่ไม่ดี นี่มันเอาไม่ได้ดังที่ ใจมันต้องการพอเกิดมาก็หลงชาติหลงภพทุกข์อีก หาอยู่หากินต่อไปทุกข์ต่อไป พัดพรากกันต่อไปไม่มีที่สิ้นสุด ไม่สมปรารถนาหรอกลูกไปเครื่องรางของขลัง บวงสรวงเซ่นไหว้กราบไหว้เทพบุตรเทวดาใครก็อยู่ตามกรรมลูกศาสนาเราไม่ได้สอนนะลูกนะ ศาสนาสอนให้เชื่อกรรมเชื่อผลของกรรมให้ยอมรับสภาพ จิตใจไม่ดีก็ทำบุญ รักษาศีลเดินจงกรมนั่งภาวนาสวดมนต์ไหว้พระ การงานไม่ดีก็ให้รักษาศีล ศีลห้าก็ขอให้สมบูรณ์บริบูรณ์ศีลแปด ถ้าพอที่จะรักษาได้ เดินจงกรมนั่งภาวนาสวดมนต์ไหว้พระ อยู่ในบ้านในช่องของพวกเรามีโอกาสก็เข้า วัดฟังธรรมกับครูบาอาจารย์ผู้ที่เราเคารพ นี่แหละจิตใจของลูกจะชุ่มเย็นเอง เราไม่เคยมีครูมีบาสอนเรา แต่เราชอบสวดมนต์ไหว้พระ จิตใจมันงุนหงิดงุนง่านอยู่ทางโลกเราก็สวดมนต์ไหว้พระทำวัดเช้าทำวัดเย็นเหมือนกับพระนี่แหละ ทำวัดกลางวันอีกด้วยทำวัดเที่ยงอีกด้วย ทำวัดช่วงเพลอีกด้วยนี่เรานี่ ทำไปทำมาทำมาทำไปจิตใจมันก็ชุ่มเย็นดี จิตใจมันที่ก็ค่อยๆหักเหออกทางโลก ไม่วุ่นวายทางโลกเห็นก็วุ่นวายเห็นผัวเมียก็ทะเลาะกันก็น้อมเข้ามาอ๋อความรักมันไม่เที่ยง รักกันได้มันก็เบื่อหน่ายกันได้ หนีตามกันไปด้วยความรักอยู่ด้วยกัน ไม่ถึงเดือนก็เกลียดกันทะเลาะกันตบตีกันก็หนีกลับมา หาพ่อหาแม่พ่อแม่ก็เป็นคนเลี้ยงหลานต่อไปอ๋อไม่เที่ยง หาความเที่ยงไม่ได้ความรักก็ไม่เที่ยง ชังกันสักพักก็ หนีจากกันมาแล้วคิดถึงกันก็กลับไปหากันอีก ตบตีกันจนหน้าบูดหน้าบวมก็หายแล้วก็กลับไปหากันอีก หากันก็พอท้องเนี่ยก็ทะเลาะเบาะแว้งกันอีกกลับมาให้พ่อกับแม่เลี้ยงอีก ให้มีความเที่ยง นั่นสวดมนต์ไหว้พระไป ทำความเพียรไปอยู่ทางโลกเห็นอย่างนี้ก็น้อมเข้ามาน้อมเข้ามา เบื่อหน่ายทั้งโลก หาความเที่ยงไม่ได้ หาความสุขอันที่เที่ยงไม่ได้คิดว่ามีเมียจะมีความสุขก็เท่านั้น คิดว่ามีลูกจะมีความสุขก็เท่านั้น ครอบครัวก็ไม่อบอุ่นมันต้องทะเลาะเบาะแว้งกันต่อไปไม่มีที่สิ้นสุดได้แค่นั้นนะลูก สิ่งไหนที่มันเที่ยงและลูกหลักคำสอนของศาสนาที่ถูกที่ต้อง